ว้ายเจอแล้วซากุระเอ้ยชิไงมัสไม่ใช่ค่ะ ดอก ดอกบ๊วยอุเม
梅だ。
โนฮานะเดสอุเมอุเมโนฮานะเดส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับกัน Maruko ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดอีกแล้ว Maruko ก็อ่าจะพามาเที่ยวที่คาวะฮาระโจของจังหวัดตตโตริที่ตั้งของตรงนี้ก็เป็นเขตของ
後ろから人来てる。
อ่าคาวะฮาระค่ะ ก็จะเป็นอ่าปราสาทเล็กๆ ไม่ถึงกับปราสาทใหญ่มาก ข้างในก็จะเป็นอ่าเป็นสถานที่สมัยก่อนที่อ่าเขาเรียกว่าผู้มีชื่อเสียงใช่ไหมที่เป็นผู้นำของจังหวัดเนี่ยอ่าเขาได้สร้างไว้ ก็วันนี้มันมีอ่าจุดที่น่าสนใจก็คือจะมีดอกบ๊วยหรือว่าดอกเอเอเอโตนันโนฮานะนันโนฮานะ
梅だわ。
อุเมะภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอุเมะโนฮานะก็จะเป็นถ้าเป็นบ้านเราก็จะเรียกดอกบ๊วยเนาะที่เขาเอามาดองเหล้าอะค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว Maruko พาเที่ยวข้างบนก่อน แล้วก็เลยออกไปข้างบนก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า จะเป็นวิวที่สามารถชมชมบรรยากาศโดยรอบของอ่าคาวะฮาระโจแล้วก็ตรงทางเขาเรียกว่าภาษาเหนือเขาเรียกว่าตีนดอยเนาะที่เป็นทางลาดชันที่มองจากข้างบนลงมาข้างล่าง ดอกบ๊วยแล้วก็หรือว่าดอกเอเอนันโนฮานะวัสเลตา
梅。
ดอกอุเมะอุเมะโนฮานะก็จะบาน แต่ว่าจะบานเต็มที่หรือเปล่า เดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ ไปค่ะ ตาม Maruko ไปเลยค่ะไปช้าเดี๋ยวไม่ทัน วันนี้วันนี้รู้สึกว่าจะมีอ่านักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกัน ก็จะพยายามเดินให้ห่างเขาแล้วก็ใช้ผ้าปิดจมูกเพื่อป้องกันอ่าโรคติดต่อทางอ่าลมหายใจเนาะโคโรนาเป็นโรคที่น่ากลัวมาก วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะไม่ร้อน เมื่อสองวันก่อนหิมะตกหนาวมาก อันนี้คือบรรยากาศข้างในแล้วนะคะ
My friends and I, we like to wake up in slow motion and think about the things we'll never.
อันนี้ก็จะเป็นวิวรอบๆที่อยู่บนปราสาทนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ปราสาทเอ่อคาวาฮาระโจเขาคาวาฮาระก็คือเป็นชื่อของอ่าตำบลนี้แล้วก็โจก็คือเป็นปราสาทนะคะ ก็อันนี้คือวิวข้างล่างจะเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้าน หมู่บ้านเล็กๆของจังหวัด
We'll talk about the ocean. I never use the lotion. It's not like I got it.
อันนี้คือดอกซากุระที่เขากำลังจะอ่าจะเริ่มเป็นดอกเป็นเขาเรียกว่าเป็นตูมนะคะ ยังไม่ออกดอก เขาจะออกดอกก็ประมาณเดือนอ่าเมษากลางๆเดือนเมษาค่ะเนี่ยค่ะ ต้นเขาจะเป็นแบบนี้พระอาทิตย์ส่องแสงสวยงามมากวันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าสดชื่น อันนี้ค่ะ อันนี้ก็คืออ่าเขาเรียกว่าดอกซากุระ อันนี้มันยังเป็นช่ออยู่เลยนะคะ เนี่ยเขายังไม่เขายังไม่บานค่ะเนี่ยค่ะ นี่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 เล็กๆ ช่อเขากำลังจะอ่าเป็นผลิ ฤดูนี้เขาเลยเรียกว่าฤดูใบไม้ผลิ ก็คือภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าฮารุโนคิเซสึนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยว Maruko พาเดินรอบๆนะคะ ก็โดยรอบๆนี่ก็จะมีเขาจะปลูกเหมือนธรรมชาติของจังหวัดอ่าของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็สิ่งที่เป็นต้นไม้แล้วก็ดอกไม้ของประจำชาติญี่ปุ่นก็คือดอกซากุระ เขาส่วนใหญ่ก็จะปลูกไว้เหมือนกับแบบว่าอ่าเขาเรียกอะไรอะปลูกไว้ที่ปราสาทหรือว่าเป็นสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าทำไมเขาถึงไม่ปลูกไว้ที่บ้าน เขามีเหตุผลตรงนี้ค่ะ ต้นต้นต้นซากุระเนี่ยเป็นดอกไม้ที่สวยก็จริง แต่ว่าหนึ่งปีเขาจะบานแค่อ่าแค่หนึ่งอาทิตย์หรือไม่ก็เจ็ดวันเท่านั้น นอกนั้นเขาก็จะเป็นใบซะมากกว่า แล้วถ้าเป็นฤดูที่อ่าเขาเรียกว่าฤดูที่ฤดูฝนฤดูอะไรอย่างเงี้ย ต้นของเขาอะจะเป็นต้นที่เขาเรียกว่าเป็นเชื้อราหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าแมงกินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าปลูกไว้ในบ้านมันก็จะไปกินต้นต้นไม้ต้นอื่นอะไรเงี้ยเขาก็เลยนิยมปลูกไว้ที่สวนสาธารณะธารณะซะมากกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวข้างล่าง วิวด้านล่างนะคะ เขาเรียกว่าเป็นต่างจังหวัดที่อ่าเป็นภูมิอากาศที่หนาวก็หนาวจริงๆร้อนก็ร้อนจริงๆ อากาศดีมากค่ะวันนี้แดดแบบอื้อหือแดดส่องแรงมากนะคะแต่ว่าไม่ร้อนบอกเลยว่าไม่ร้อนเพราะว่าอากาศมันยังหนาวอยู่ ประมาณอาทิตย์หน้าคาดว่าหิมะก็น่าจะตกอีกเหมือนเดิม มันก็จะมีเปลี่ยนมั่งเนาะคือแบบว่า อ่าหนาว แล้วก็ ร้อนแต่ไม่ถึงกับร้อนมาก อากาศดีมากเลยค่ะ สุดยอดฟิวฟิว เป็นวันหยุดที่มีความสุขที่สุด ก็อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านคาวาฮาราโจ ก็อันนี้จะเป็นหมู่บ้านใหญ่นิดนึง ถ้ามองตรงไปตรงนู้นเลยตรงตรงถ้ามองไปตรงสุดๆอ่าตรงเขาเรียกว่าตรงรอยเว้าเนี่ยสุดๆเลยก็จะเป็นสถานีโตโตริก็จะไม่ไกลจากอ่า อ่าในตัวเมืองสักเท่าไหร่ นี่มาแล้วอันนี้คือจุดพีคเลยค่ะ นี่ดอกบ๊วยเขากำลังบานสวย ดอกบ๊วยเนี่ยมีเสน่ห์มาก เขาจะคล้ายๆดอกซากุระ เหมือนมากเห็นไหมคะ
桜じゃない、梅だ。
อันนี้อันนี้เขาบานเต็มที่แล้วเหมือนเขากำลังจะร่วงแล้วแต่ต้นอื่นเขาก็ยังไม่บานเท่าไหร่ สวยเนาะ ว้ายเจอแล้วซากุระเอ้ยชิไงมัสไม่ใช่ค่ะ ดอก ดอกบ๊วย
梅だ。
海の花です。 <laughs> いつも間違えたです。 <laughs> 梅、梅、梅の花です。อันนี้ก็เขากำลังเริ่มบานก็ตอนนี้อ่ามองลงไปข้างล่างนะคะ ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมคะ ดอกก็จะเป็นสีสวยมากเลยอ่าเขาจะปลูกไว้ตามเนิน สีชมพู แล้วตรงนี้ก็จะเป็นนี่นี่นี่ก็คือสีขาวเขากำลังจะเป็นตูมเห็นไหมคะ เห็นตูมเป็นตูมแล้วก็ อ่า เป็นตูมแล้วก็เป็นดอกสีขาวกำลังออกสวย ก็สดชื่นไปได้อีกแบบนึงนะคะ เดี๋ยวรอให้ต้นดอกซากุระบานเมื่อไหร่ Maruko จะพามาอีกนะคะ อันนี้ก็สีชมพูค่ะกำลังสวย ดอกก็ยังบานไม่เต็มที่นะคะ นี่สวยมาก สวยมาก <laughs> อันนี้ก็อันนี้ก็กำลังจะบานนะคะこちらもあのこちちらも梅でしょう。ああ、寒い。寒い、暑い、寒い、暑い。ข้างล่าง ถ้ามองลงไปข้างล่างก็เขายังไม่บานเนาะでもまだまだ咲いてないね。
うん。
これからじゃない？จริงๆ Maruko ไม่รู้นะคะว่าอ่าดอกบ๊วยเขาจะบานหรือไม่บานพอดีเมื่อวานนี้ได้ดูข่าวตอนเย็นเขาบอกว่าคาวะฮาระโจฮะอ่าอุเมโนะฮานะไซเตอิมัสโยโตคีตะกะระฮายาคุมินิกิไต <laughs> คือแบบว่าเขาบอกว่าอ่าที่ที่คาวะฮาระโจเนี่ยดอกสะดอกดอกบ๊วยบานสะพรั่งสวยมากอุ๊ยยังไม่ได้รู้ความจริงเลยว่าตื่นเช้ามาทำงานบ้านเสร็จก็รีบมาที่นี่เลยค่ะ มาชมอยากจะเห็นว่าสวยมากแล้วก็ถ่ายทอดให้เพื่อนๆชมกันค่ะ ไปไปรอบๆๆอีกこれは何ですか？こちらは何ですか？
わからない。
อ่าอันนี้ก็เหมือนจะเป็นแบบอนุสาวรีย์อะค่ะที่ก่อสร้างอ่าเริ่มก่อสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยอ๋ออืมโอ้สมัยก่อนก็มีการเริ่มก่อสร้างกันเขาก็ทำเป็นอนุสาวรีย์ชัยไว้อะไรประมาณเนี้ยค่ะข้างบนก็เอ๊ะ上は読み方は何ですか漢字
なんだろう。中根碑っていうのかな。
อ๋อข้างข้างบนที่เป็นคันจิข้างบน Maruko อ่านไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะคะแปลความหมายให้ไม่ได้ว่าคืออะไร
なんか軍隊のあれだね。
อ่า
陸軍って書いてあるか。
スクあのススクールの人関係がある
いや、陸軍でなんか亡くなった人がいるじゃない。
อ๋อเหมือนอนุสาวรีย์ชัยที่ทหารเขาเสียชีวิตแล้วทำเป็นอนุสรณ์ไว้ประมาณนี้ก็น่าจะคล้ายๆบ้านเราเนาะคาวะฮาระโจ
うん。
Nothing to lose. One day I saw a painting, then you started dating. Maybe you should hang me out to dry. Four years ago you gave me a little explanation of how you don't know how to say goodbye.
อันนี้เขาก็บานเป็นหย่อมๆนะคะ こちらまだですよね。こっちはな。あ、これこれからね、これから咲いてると思う。อันนี้ก็ใกล้ใกล้ใกล้จะบานแล้วนะคะ เห็นเขาเป็นตูมแบบนี้ ใกล้ละすごいね。き景色めっちゃ綺麗。わあ、とっても綺麗な景色。景色。
I never thought of you as being very cool, but you made me.
เหมือนได้ออกกำลังกายเลยค่ะ ก็ทางเดินทางลง ก็เดี๋ยวจะเดินลงไปแล้วก็ชมดอกบ๊วยไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขากำลังจะผลิ กำลังจะผลิบาน กำลังจะบานสวยค่ะ
You broke my heart at school.
ก็เดี๋ยวเราจะเดินลง เดินลงบันได เดินลงเหมือนกับแบบว่าทางเดินของเขาเพื่อที่จะไปชมดอกบ๊วย เหมือนเราได้มาออกกำลังกายละยังไงประมาณนั้นนะคะ อารมณ์นั้นเลย แต่ว่าดอกบ๊วยเขาก็ยังไม่บานไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ดอกเขากำลังเป็นช่อ ต้องประมาณอาทิตย์หน้า น่าจะบานมากกว่านี้ สวยมากเลยค่ะ ขนาดช่อของเขาเนี่ย มองเห็นแทบไม่เห็นเลยนะคะว่าเขามีช่อมีดอกอะไรเงี้ย มองไปดีๆ ช่อเขาจะเล็กมากเลย สวยดีค่ะ ผู้คนก็ไม่มีด้วยทำให้รู้สึกว่าโลกนี้เป็นของเรา <laughs> อันนี้ก็ใกล้จะบานละโอเคไปต่อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวชมจุดชมวิว จุดชมวิวของ โอ้โหเก่าแก่มากเลยดูก็รู้ว่าเขาเก่าแก่แบบว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ต้นตะไคร่จับเกาะอ่ะ คือแบบเก่าแก่จริงๆค่ะ
My friends and I, we like to wake up in slow Motion. Think about the things we'll never do. We'll talk about the
โอ้ยดูต้นนี้สิ ต้นนี้คือแบบว่า บานเต็มที่ค่ะ คือเขาคงจะมีความสุขมากเลย เพราะว่าต้นนี้คืออยู่เป็นเนิน เป็นเนินเขาแล้วทีนี้คนเขาเข้าไปจับไม่ได้ ทำให้เขาแบบว่าบานแบบเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ สวยที่สุด โอเค
Never use of lotion.
ไปต่อค่ะ
Not like I got anything to.
โอ้ยบรรยากาศแบบนี้นะคะ น่าเอา อ่า เขาเรียกว่าเอาโอเปนโตมาแล้วก็เหมือนแบบว่า เอาโอโอนิกิริคือข้าวปั้นมาสักก้อนหนึ่งแล้วก็เอาน้ำซุปใส่กระปุกมา นั่งทานชิลๆนี่สุดสุดยอดเลยค่ะ ได้บรรยากาศ
One day I saw a painting.
อันนี้คือทางเดินนะคะ ต้องเดินระวังนิดนึง ถ้าเดินไม่ระวังก็ หัวขมงขมำ วู้สวย
Then you started.
สวยมากเลยค่ะ คือ ต้องมาดูของจริงนะคะเพื่อนๆ ใครที่อยากเห็นดอกซากุระดอกบ๊วยอะไรอย่างเงี้ย เราให้อ่าโคโรนาเขาหายไปจากโลกนี้นะคะ เพื่อนๆมากันให้ได้นะคะ อยากแนะนำค่ะ ความสวยของเขาก็คือแบบว่า อื้อหือหยุดเราอยู่ไว้ตรงนี้เลย
Maybe you should hang me out to dry. Four years ago you gave me a little explanation of how you don't know how to say goodbye.
มันเป็นอะไรที่แบบว่าเงียบสงบสุดๆ อู้โลกนี้เป็นของ Maruko จ้า นี่ ต้องมาดูตรงนี้ด้วย ตรงนี้ดอกสีขาวกำลังบาน สวัสดีค่ะน้องนาง น้องนางสวยนะ แต่ว่าดอกบานกระปิดกระปอยจ้า
I never thought of you as being very cool, but you made me a fool. You broke my heart at school.
วันนี้ก็พาเที่ยวแล้วก็พาเดินรอบๆอ่าคาวะฮาระโจก็คือคาวะฮาระปราสาท โดยมี
ก็จะรอบ
ดอกบ๊วยที่กำลังจะบานสะพรั่งให้สวยงาม วันนี้คือ Maruko มาไวไปนิดนึง ก็เมื่อวานนี้ได้ดูจากทีวีเนาะว่าดอกดอกซากุระเขาบานเต็มที่แล้วก็คือกลัวไม่ทันก็เลยรีบมาก่อน ก็พาเพื่อนๆแล้วก็อ่าเดินชมรอบๆแล้วเป็นยังไงมั่งคะ ปราสาทก็ข้างบนก็จะเป็นอ่าเป็นสถานที่ก่อสร้างซึ่งอ่าเหมือนแบบว่าให้ให้ชมอย่างเดียว แล้วก็อ่าที่นี่เขาจะเป็นจุดพบรักที่เขาเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าอ่าผู้หญิงกับผู้ชายที่มาเจอรักกันเมื่อสมัยก่อนอะไรประมาณเนี้ยเป็นที่ระลึกอะไรประมาณเนี้ยทำให้เรานึกถึงว่าอ่าเป็นจุดพบรักของหนุ่มสาวในสมัยก่อนค่ะ ก็ Maruko ก็พาเดินชมรอบๆแล้วก็ยังไงฝากอ่าเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับกัน Maruko ด้วยนะคะ ฝากขอบคุณมากค่ะ ก็อ่าคอมเมนต์มาได้นะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นของจังหวัดโตโตริอยากไปเที่ยวที่ไหนอยากอยากเจออะไรอยากเห็นอะไร ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ Maruko มีเวลา Maruko จะพาไปค่ะ พาไปเที่ยวค่ะ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
The ocean, but never use the lotion. It's not like I got anything to lose. One day I saw a painting, then you started dating. Maybe you should hang me out to dry. Four years ago you gave me a little explanation.